คุณผู้ชมครับ เมืองตาคลีคือผืนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยพระเกจิอาจารย์ผู้มีบารมีหลายท่าน จนกลายมาเป็นแสงสว่างให้แก่ศรัทธาชน หนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อโอดวัดจันเสน พระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา วิปัสสนาญาณ และวิสัยทัศน์ ท่านได้สืบทอดสายวิทยาคมจากหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อรุ่ง และท่านคือผู้ดำริสร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีจันเสน เพื่อฟื้นคืนคุณค่าทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณแห่งยุคทวารวดี ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงวัด แต่เป็นศูนย์กลางแห่งความรู้ ความเชื่อ และรากเหง้าของผู้คน สารคดีตอนนี้ขอขอบคุณคุณสุรพรนันทสำเริง อดีตประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลี และคุณจักริดบุญเชิด ผู้ผลิตรายการสร้างสรรค์ผลงาน ขอชวนทุกท่านร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์แห่งจันเสน เพื่อตามรอยก้าวของพระผู้เปลี่ยนแปลงแผ่นดิน หลวงพ่อโอดวัดจันเสนด้วยกันครับ
หลวงพ่อโอด เมืองโบราณจันเสน วัดจันเสนตั้งอยู่ที่ตำบลจันเสน บริเวณเมืองโบราณจันเสนเป็นเมืองอารยธรรมในสมัยทวารวดี มีการขุดพบโบราณวัตถุจำนวนมาก อาทิ พระพิมพ์ ตุ๊กตา ตะเกียงดินเผา ฐานบัว ธรรมจักร ขวานหินขัด ใบหอกสำริด ซึ่งจัดแสดงไว้เป็นระเบียบและน่าสนใจภายในพิพิธภัณฑ์จันเสน บริเวณมหาธาตุเจดีย์ศรีจันเสน พระครูนิสัยจริยคุณ หรือหลวงพ่อโอด ปัญญาธโร อดีตเจ้าอาวาสวัดจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ และอดีตเจ้าคณะอำเภอตาคลี พระเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่งแห่งเมืองนครสวรรค์ มีนามเดิมว่าวิสุทธิ์แป้นโต เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระครูนิสัยจริยคุณ หรือหลวงอุปสมบทเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ณ พระอุโบสถวัดหัวเขา อำเภอตาคลี มีพระธรรมไตรโรกาจารย์ วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังอุปสมบท หลวงพ่อโอด ได้มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรมวิทยาฐานะ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก จากสำนักเรียนวัดมหาพฤกษารามกรุงเทพ หลวงพ่อโอด ได้ศึกษาพุทธาคมจากพระเกจิชื่อดังคือ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล อำเภอตาคลี หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อำเภอตาคลี หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อำเภอตาคลี และหลวงพ่อเชนวัดสิงห์ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อโอดมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ห้าสิบ พรรษา เมืองโบราณจันเสน ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลจันเสน สันนิษฐานว่าอยู่ในสมัยทวารวดี บริเวณเมืองโบราณ มีคูเมืองเป็นเนินดินโดยรอบกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ปัจจุบันนี้ยังพอมองเห็นเขาลางคูเมืองได้อย่างชัดเจน ในบริเวณเมืองโบราณได้มีการขุดพบโบราณวัตถุหลายอย่าง พิพิธภัณฑ์จันเสนก่อสร้างโดยพระครูนิสัยจริยคุณหรือหลวงพ่อโอด โดยท่านได้มีดำริที่จะสร้างมหาธาตุเจดีย์ขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางชุมชน ภายในจัดให้มีส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อใช้แสดงเรื่องราวต่างๆของจันเสนในอดีต